อะไรจะไปมีความสุขกว่าการได้กินของที่เราชอบจริงไหมคะ นี่ค่ะ เชอร์รี่ที่เราเก็บมาเอง สดๆเลยค่ะ ได้มาเยอะมาก ดูน้องสิคะ น้องดูน่ารักมากเลย สีแดงสดฉ่ำเลยค่ะ หน้าเรายิ้มไม่หุบเลยค่ะ มันแฮปปี้มากจริงๆ ดูสิคะ มันเยอะขนาดเนี้ย ไม่มีความสุขได้ยังไง ชั่วโมงนี้นะคะก็คือกินแบบยาวๆ กินแบบรัวๆค่ะ ให้สามีขับรถไปนะคะ พอเรามาทำงานกับสามีค่ะ สามีก็จะขับรถไป ส่วนเราก็เป็นพนักงานจำเป็น เป็นเด็กติดรถ นั่งไปชิลๆ กินเชอร์รี่ไป ดูวิวไป เพลินมาก เพื่อนๆชอบกินเชอร์รี่กันไหมคะ ถ้าชอบคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ